ZEEN เขย่าตลาด FMCG เปิดตัวเทคโนโลยี เอ ไอ อัจฉริยะ พร้อมผนึกกำลังพันธมิตรจัดงาน Retail Summit สองพันยี่สิบห้า Perfect Store Unleashed ร่วมพลิกโฉมวงการค้าปลีกสู่ยุค Perfect Store ท่ามกลางการเติบโตอย่างรวดเร็วของอุตสาหกรรมค้าปลีกที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี ธุรกิจสินค้าอุปโภคบริโภค FMCG ยังคงเผชิญความท้าทายสำคัญในการนำดิจิทัลโซลูชันมาใช้ให้เต็มประสิทธิภาพ ล่าสุด ZEEN เล็งเห็นถึงปัญหานี้ จึงได้พัฒนาระบบ เอ ไอ ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับธุรกิจ FMCG และผู้ประกอบการร้านค้าปลีก เพื่อช่วยยกระดับการบริหารจัดการ เพิ่มยอดขายและพลิกโฉมธุรกิจให้ก้าวทันโลกยุคใหม่ ภายใต้แนวคิด Every Store Perfect โดยได้จัดงานสุดยิ่งใหญ่ Retail Summit สองพันยี่สิบห้า Perfect Store Unleashed พร้อมเปิดตัวแอปพลิเคชัน Zeen Audit และ Zeen Shop ที่มาพร้อมฟีเจอร์หลากหลาย เพื่อตอบโจทย์ pain point ของทั้งแบรนด์และร้านค้าอย่างตรงจุด นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการผลักดันวงการค้าปลีกไทยให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน
การเปิดตัวแอปพลิเคชัน ZEEN Audit กับ ZEEN Shop ในวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
โอเค ก็ขอบคุณสื่อทุกท่านนะครับ ก็วันนี้จริงๆจริงๆ ZEEN น่ะ ไม่ได้เป็นบริษัทใหม่ เราอยู่มา ห้า ปีแล้ว แต่ว่าวันนี้เราพร้อมแล้วจากการที่ว่าเราอยากที่จะให้แบรนด์ต่างๆ ที่อยู่ในประเทศไทย สามารถรู้จัก เทคนิคต่างๆ ที่เราได้เรียนรู้จากแบรนด์ใหญ่ๆ ระดับโลกหลายแบรนด์นะครับ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงจัดงานเปิดตัวในครั้งนี้ครับ
อยากทราบเป้าหมายและแผนการเติบโตของ ZEEN ในอนาคตข้างหน้า สามถึงห้า ปีข้างหน้าเป็นอย่างไร
โอเค สามถึงห้า ปีใช่ไหมฮะ ครับ ต้องบอกว่าในระยะแรกช่วงนี้เนี่ย เราได้เรียนรู้ทุกอย่างครบหมดละ แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะเติบโตไป คือเราอยากจะทำให้ ZEEN เนี่ยกลายเป็นเครื่องมือมาตรฐานสำหรับทุกๆแบรนด์ เราทำให้ ZEEN สามารถเข้าถึงได้ง่าย ราคาไม่แพง และเห็นผลได้ไวนะฮะ ใน ระยะ สองถึงสาม ปีนี้ เราอยากที่จะให้ประเทศไทยใช้ ZEEN เป็นมาตรฐานหลักนะฮะ รวมถึงเราได้ทำงานร่วมกับแบรนด์ต่างๆ ที่เป็น เอ็ม เอ็น ซี ที่จะขยาย ZEEN เข้าไปใน Southeast Asia และกลายเป็น Regional Tool
เราจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับที่ลูกค้าในตลาดได้ยังไงคะว่าเขาจะมาใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ตัวนี้อะค่ะ
โอเค ต้องบอกว่า ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามี proven record มากมายนะฮะ เราช่วยแบรนด์ต่างๆทำให้เกิด perfect store ได้มากกว่า ห้า ล้านครั้งต่อเดือนนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังช่วยเพิ่ม visibility ช่วยลด out of stock ลง และช่วยให้แบรนด์เนี่ยช่วงชิงพื้นที่ในการจัดเรียงสินค้า ทั้งในตู้แช่และในชั้นวางมากขึ้น Record เหล่านี้เนี่ยเรามี proven หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น จี พี เอส locations ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายนะฮะ ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะ ช่วยให้กับแบรนด์ต่างๆ ที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้าเราและเชื่อมั่นเราคือ เรามีการปรับตัวแพ็กเกจของเรา ให้สามารถ ให้แบรนด์ที่มีขนาดเล็กลงมา สามารถเข้าถึงได้ง่าย มีการทดลองใช้ก่อน รวมถึงมีผลของการใช้จากแบรนด์ต่างๆ ที่ผ่านมา
พอจะยก case study ของ เอ่อลูกค้าที่แบบ success นี่ได้ไหมคะ
มีหลายเจ้าเลยครับ มีทั้งจากจากตัวเลขที่ผมได้ได้พูดไปเมื่อสักครู่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม visibility ขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ลด out of stock ลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะฮะ หรือว่าการเพิ่ม share of shelf เนี่ยขึ้นไปถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมี stat ที่เป็น insight ของแต่ละแบรนด์อีก เช่น เราช่วย double team performance ขึ้นมา เป็น สอง เท่าภายในเวลา เก้า เดือน
ลูกค้าต้อง love แน่เลย
จะมี plan หรือขยายไปทางแบบโซนเอเชียหรือแบบอะไรยังไงบ้างไหมครับ
มีครับ ต้องบอกว่าในทุกวันนี้เนี่ย ZEEN ไม่ได้อยู่แค่ในประเทศไทยแล้ว ในทุกวันนี้เนี่ยเรามี operate ที่มาเลเซีย และมีที่ลาวด้วยนะฮะ แล้วเรากำลัง work กับอีก ลูกค้าอีกหลาย ๆ แบรนด์ที่กำลังจะขยายไปประเทศที่เป็น Southeast Asia นะครับ
ทราบมาว่าเออมี ZEEN Audit กับ ZEEN Shop เนี่ยแตกต่างจากแพลตฟอร์มอื่นๆในตลาดอย่างไร
โอเค แตกต่างกันอย่างไรหรือแตกต่าง
อ่าหรือว่าจุดเด่นของเราอ่าพูดถึงจุดเด่นของเราเลย
โอเค ผม ผมตอบเป็น สอง ประเด็นก่อนละกัน ZEEN Audit แตกต่างจาก ZEEN Shop ยังไง ZEEN Audit เนี่ยจริง ๆ คือแอปพลิเคชันที่เราทำเป็นตัวแรกนะฮะ เราให้กับน้องที่อยู่หน้าร้าน ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ไม่ว่าจะเป็น พี ซี ไม่ว่าจะเป็น Merchandiser นะฮะทำการจัดเรียงสินค้าเติมของ จัดวางสื่อให้ถูกต้องตาม planogram หรือตาม เค พี ไอ ที่กำหนดนะฮะ เป็นการ set foundation เป็นการเซตรากฐานให้มันถูกต้อง ทีนี้เนี่ยพอเรา success จาก ZEEN Audit แล้ว ZEEN Shop เนี่ยเป็นตัวที่มาเสริม เป็นตัวที่มาต่อยอด จำที่ผมพูดบนเวทีได้ไหมฮะว่า Perfect Store นั้นเนี่ยมันต้องทำทุกวันนะฮะ น้องที่เข้าร้านอาจจะเข้าสัปดาห์ละครั้ง อาจจะเข้าสัปดาห์ละสองครั้ง หรืออาจจะเข้าวันเว้นวันนะฮะ แต่เจ้าของร้านเนี่ย คือคนที่อยู่ที่ร้านทุกวัน ZEEN Shop จะเป็นแอปพลิเคชันที่ให้กับเจ้าของร้านเนี่ยคอยรักษา Foundation ที่ ZEEN Audit set เอาไว้ ทั้งหมดเนี่ยถูกเชื่อมกันด้วย Ecosystem นะฮะ ทั้งสองอย่างนี้คือความแตกต่างแต่เชื่อมโยงกันนะครับ ทีนี้ต้องถามว่า ZEEN ต่างจาก Product ต่างๆ ที่อยู่ในท้องตลาดยังไง ผมเห็นมี ผลิตภัณฑ์ที่เป็น เอ ไอ มากมายที่ที่มีอยู่ในท้องตลาด แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราสร้างความแตกต่างคือ เรา มุ่งเน้นในการพัฒนาแอปพลิเคชันให้ตอบโจทย์ที่เป็น เค พี ไอ base เรายึดหลักจากการที่แอปพลิเคชันสามารถบอกน้องหน้างานได้ว่าอะไรที่ทำถูก อะไรที่ทำผิด ให้น้องแก้ไขที่หน้างานเลย ซึ่งแตกต่างจากแอปพลิเคชันที่เป็น เอ ไอ ทั่วไปที่ถ่ายรูปแล้ว extract information ออกมา แล้วต้องให้ทีมหลังบ้านมา translate อีกทีหนึ่งว่า next action คืออะไร สิ่งที่ ZEEN ทำคือ เรา lead to action แบบ real time
สำหรับผู้ที่แบบทดลองใช้แล้วมีความแบบพึงพอใจอะไรเป็นไงบ้างครับกับซี
ก็ สำหรับผู้ที่ ลูกค้าต่างๆที่ใช้ของเราไปแล้วเนี่ย ส่วนมาก มีแนวโน้มที่จะใช้เพิ่มขึ้น ทั้งในแง่ของปริมาณความถี่ที่เข้าไปในร้าน และในแง่ของ categories จากที่เขาเคยใช้อยู่ บางกลุ่มของสินค้าเขาก็ขยายไปทุกผลิตภัณฑ์ของบริษัทเขา หรือลูกค้าบางเจ้าเนี่ย เพิ่มจากการที่ใช้ ในบางช่องทางเช่นอาจจะใช้ใน เซเว่น อีเลฟเว่น ใน ภายหลังเนี่ยเขาก็เริ่มใช้ใน Modern Trade เริ่มใช้ใน Convenience Store เริ่มใช้ใน แอล เอ็ม ที
อยากจะฝากอะไรปิดท้ายนิดนึงไหมคะหรือว่าช่องทางการติดต่อ ZEEN ติดต่อได้ยังไง
อ๋อก็สามารถติดต่อที่ทางเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ อ่า zeen dot cloud ครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณนะครับเดี๋ยว
อินเสิร์ตไหม